ผมเทนคอรี่กำกับเรื่องหยดน้ำครับ ผมได้แรงบันดาลใจจากเออจากการที่ผมมีหยดน้ำอยู่ในปาก แล้วคู่หมั้นผมก็ถามว่ามันมาจากไหน ซึ่งเธอถามได้ตรงจุด เพราะมันอาจจะมาจากไหนก็ได้ ไม่ว่าจะริมทางหรือจากในดิน ผมก็เลยเกิดความคิดให้มันลองเดินทางรอบโลกดูครับ เราเลยสร้างเป็นหยดฝน มันเจ๋งมากเพราะมันสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปได้ทั่วโลก แล้วเราก็ได้เพิ่มลูกเล่น ให้มันดูเอ่อสมจริงขึ้น แต่พอได้ทำโปรเจกต์นี้เราก็คิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันแตกต่างออกไป ผมรักความคลาสสิกของดิสนีย์ที่เป็นภาพการ์ตูนสองมิติ และผมก็โตมากับการ์ตูนสองมิติยุค เก้าสิบ ผมเลยอยากเอามันมาดัดแปลงลงในนี้ แดรันเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการทำเอฟเฟกต์การ์ตูนรูปแบบสองมิติ เขาเลยลงมือวาดหยดน้ำด้วยมือ ส่วนพวกเราจะทำ ซี จี พอรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันแล้วมันก็ออกมาดีมาก ผมชอบที่ได้ร่วมงานกับคนที่เป็นมืออาชีพ ที่เคยสร้างผลงานอย่างเช่น Lion King และก็ Little Mermaid และตอนนี้เขาก็ทำให้การ์ตูนนี้ออกมาโลดแล่น ดีครับ ผมแซค เปาลิส ผู้กำกับเรื่องแอ่งน้ำ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากหลานของผมโนอา เขามีจินตนาการที่ไม่สิ้นสุด ตอนที่ผมเขียนเรื่องนี้ผมอยู่ใกล้ๆโรงเรียนประถม ผมเลยคอยดูเวลาที่เด็กๆเลิกเรียน ได้เห็นว่าพวกเขาเอาแต่ก้มมองโทรศัพท์ ผมก็เลยเอามันมาปะติดปะต่อกับหลานของผมโนอาที่ชอบอยู่ในโลกของตัวเอง เอางี้ครับ เอาแบบนี้ และสกายเลอร์ที่ค่อนข้างอยู่ในโลกแคบๆ ผมโชคดีที่ผมได้นักออกแบบที่มีฝีมือ และผมก็ขอให้เขาช่วยทำเป็นการ์ตูนสามมิติ และก็หนังยังมีชื่อว่าแอ่งน้ำ ผมก็เลยขอให้เขาช่วยทำแอ่งน้ำแบบที่จริงจังสักหน่อย ผมเจฟกิฟสันผู้กำกับเรื่องหวน ผมได้แรงบันดาลใจมาจากความสัมพันธ์ของผมกับยาย เราแทบไม่ได้พูดคุยกับท่านเลย หลังจากที่เราให้ท่านอยู่บ้านพักคนชรา ผมยังจำครั้งสุดท้ายที่มองบ้านยายก่อนประกาศขายได้ ผมรู้บ้านนี้มีเรื่องเล่าของผม ครอบครัวผม โทษทีครับ ตอนผู้ชมสวมแว่น วี อาร์ ผมก็อยากจะสัมผัสมันด้วย พวกเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งและก็รับรู้มัน เรื่องราวเกิดขึ้นรอบๆพวกเขา นี่คือภาพถ่ายของตากับยายผม ซึ่งมันก็คือหนึ่งในภาพสวยๆ ที่ตอนที่พวกท่านจูบกันที่เนินเขา ที่ตลกก็คือสิ่งที่ยายผมเขียนไว้ใต้ภาพ นั่นก็คือฮับบะฮับบะ ซึ่งมันแปลว่าอะไรผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ นี่ก็คือภาพในการ์ตูนสั้นที่สองตัวละครมาโอบกอดกันและก็จูบกันแบบนี้นะครับ แม่ผมเป็นคนแต่งและบรรเลงเพลงประกอบ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากพ่อแม่ของท่าน มันวิเศษมากที่ได้ร่วมงานกับท่าน ตอนที่ผมสวมหูฟังและได้ยินเพลงของแม่ และอยู่ในห้องห้องนั้น พร้อมกับตัวละครทำให้ผมตกอยู่ในภวังค์ ผมเริ่มน้ำตาไหล และการที่ผมได้ยินเสียงเพลงมันยิ่งกลับทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้หลุดไปอยู่ในความฝัน เหมือนตากับยายผมยืนอยู่ตรงหน้า และแม่ผมกำลังเล่นดนตรีให้ฟัง มันยอดมากเลยล่ะครับ